เทศบาลตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย นายประมวลประเสริฐสัง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพทอง นายพงษ์ชัยแวงวันรองนายกเทศมนตรี นายประเสริฐสารสายรองนายกเทศมนตรี นายโกตุ๋ยแวงวันเลขานุการนายกเทศมนตรี และนายคณาพจน์ธนินพิพัฒน์กุลที่ปรึกษานายกเทศมนตรี
ผมนายประมวลประเสริฐสังนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพธิ์ทองขับเคลื่อนการจัดการธนาคารขยะกองทุนขยะคุ้มครองชีวิตของเทศบาลตำบลโพธิ์ทอง กองทุนขยะของเทศบาลโพธิ์ทองดำเนิน จะตั้งอยู่ที่หมู่2โดยเทศบาลตำบลโพธิ์ทองเป็นคนจัดตั้ง ดำเนินงานมาร่วมทั้งหมด 18 หมู่บ้าน เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2560 จนถึงปัจจุบัน โดยเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 9.00 น. ถึง 16.00 น. ซึ่ง รูปแบบการจัดบริการสวัสดิการต่างๆ ภายใต้แบบกองทุนขยะคุ้มครองชีวิต เทศบาลตำบลโพธิ์ทองรับซื้อขยะจากสมาชิก เพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัวสวัสดิการฌาปนกิจ รายนามกองทุนขยะคุ้มครองชีวิตเทศบาลตำบลโพธิ์ทอง เดี๋ยวนี้มีสมาชิก รวมทั้งหมด 732 ครัวเรือน จำนวนขยะที่ขายได้ประมาณ500 ตัน 500 กิโลกรัมถึง 1,900 กิโลกรัมต่อเดือน จำนวนเงินที่ได้รับกองทุนประมาณ 15,000 ถึง 29,000 บาทต่อเดือน โดยสมาชิกที่เข้าร่วมกองทุน จะได้รับฌาปนกิจสงเคราะห์ โดยหากสมาชิกเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์ จำนวนศพละ 5,000 บาท ซึ่งวิธีการดำเนินการขับเคลื่อน ข้อ 1คือการมีส่วนร่วมของประชาชนในทั้ง 18 หมู่บ้าน ร่วมกัน มีทั้งความคิดการตัดสินใจร่วมกันวางแผนทุกหมู่บ้านทั้ง 18 หมู่บ้าน ที่ 2 คณะกรรมการกองทุน มีบุคลากร จากทางเทศบาลโพธิ์ทองเป็นผู้เป็นอำนวยการรับซื้อขยะจากสมาชิก ขั้นตอนที่ 3 คือการบริหารจัดการ มีการวางแผนแนวการบริหารจัดการ ประสานงานควบคุมงานอย่างเป็นระบบ จึงให้กองทุนขยะคุ้มครองชีวิต ของสมาชิกเทศบาลโพธิ์ทอง ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้ ครับ
เทศบาลตำบลโพทองได้ดำเนินโครงการกองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตตำบลโพทองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2560 โดยกำหนดให้เป็นตำบลบริหารจัดการขยะมูลฝอยครอบคลุมทั้ง 18 หมู่บ้าน จากการคำนวณอัตราในเขตพื้นที่ตำบลโพทองมีปริมาณขยะมากถึง 2.5 ตันต่อวัน ขยะส่วนมากเป็นขยะรีไซเคิล กองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตของเทศบาลตำบลโพทองจัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เข้าใจในการจัดการกับขยะได้ถูกต้องและเป็นระบบ มีส่วนร่วมในการจัดการขยะและสะสมเงินจากการคัดแยกขยะอีกทั้งเพิ่มสวัสดิการคุ้มครองสุขภาพให้กับสมาชิกอีกด้วย ปัจจุบันกองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตมีสมาชิกทั้งหมด 732 ครัวเรือน ยอดเงินทั้งหมด 516,710 บาท 31 สตางค์ และมีสมาชิกเสียชีวิตไปแล้ว 93 รายรวมเป็นเงิน 465,000 บาท และวิธีการขับเคลื่อนกองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตที่สำคัญคือจะเปิดให้เจ้าหน้าที่มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนตั้งแต่การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ตลอดทั้งการสนับสนุนและการดำเนินการตามขั้นตอนทุกขั้นตอน กองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตของเทศบาลตำบลโพทองขับเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้เป็นเพราะความร่วมมือและความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ดำเนินงานของเราและประชาชนในพื้นที่ของเรา อีกทั้งมีสวัสดิการเงินฌาปนกิจเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิก การขับเคลื่อนกองทุนขยะสะสมเงินคุ้มครองชีวิตของเราในทุกวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวได้ที่เพจ Facebook กองการศึกษาเทศบาลตำบลโพทอง และเพจเทศบาลตำบลโพทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด